ผมพลอยวิทยานายกวิทย์ทุ่งสงครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่
นครศรีธรรมราช
ก็อยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นู่น
ทุ่งสงครับ ก็เอคิลิสแล้วก็พี่ เทรนเนอร์ครับตัวใหญ่
ก็พวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
24ครับ
เราสูงเท่าไหร่
174ครับ
น้ำหนักก็ปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
65
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอเพชรพะงัน
ครับ
เพื่อนกันเลยเนี่ย
ครับ
แต่พอดีคู่ต่อยจริงๆของเรา
ฟุกน้อยถอนครับ
เขาถอนก็เลยเขาเพชรพะงันมาแทน
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยครับ
แล้วรู้ไหมเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็ดูอยู่ครับรู้
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ป่ะ
ก็เข่าก็มีเหลี่ยมมีอะไรด้วยครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เหมือนเดิมครับ
ค่อยๆไปเรื่อยๆด้วยเนาะพอเราหยุดไปทั้งหมดนี่กี่เดือน
เข่าเข้าใน ครับผม น่าจะ4มั้ง
4 เดือน5 เดือนได้เนาะ
4 ได้ครับ
เราไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเจอใคร
มอดอกเพชรครับ
เป็นไง
เสมอครับ
เสมอเข้ามาแล้วก็หยุดเลย
หยุดเลยครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อย
132 34ครับ
แล้ววันนี้ต่อย100
40ครับ
มีปัญหาไหมน้ำหนัก
ไม่ครับก็ต่อยปล่อยปล่อยเลย
ปล่อยมาเลยเพราะว่าเขามาแทนใช่ไหม
ครับ ครับผม
แล้วเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่ปอนด์นึงครับ
เกินอยู่1 ปอนด์
ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มี
คือเราถนัดอยู่แล้วเรื่องอย่างนี้เรื่องวิ่งเรื่องมาทำร่างกายเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ้าวเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราชครับ
อ้าวฝากเชิญชวนอีกรอบ
ครับวันนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกันครับผมชนะได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ